อภัยนะคะ ขอวางกล้องแป๊บนึงนะคะ ขออภัยที่ต้องเสียเวลาในการวางกล้องนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมบำรุงสมองกันค่ะช่วงนี้ไม่ค่อยมีสมองทำไอเดียเลยค่ะ ขอโทษสำหรับการเล่นนอกรอบนะคะ มาเล่นกันเลยค่ะคลิปนี้ก็จะ เอ่อเรียกว่าแบบ หาพระอาทิตย์ นี่ค่ะ หาของตามข้างล่างเนี่ยค่ะ มันจะต้องไม่ได้อยู่ในที่ที่เห็นง่ายๆ กดตรงไหนได้มั่งนะคะ ถ้าทุกคนเห็นพระอาทิตย์ก็ช่วยกัน อ่ะอ่ะอุบัติเหตุค่ะ อุบัติเหตุมันต้องไปใส่ใจอะไรนะคะ ประเด็นก็คือพระอาทิตย์อยู่ไหน ถ้าทุกคนเห็นพระอาทิตย์ ช่วยกัน ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะคะ ถ้าเห็น หรือว่ามี นาฬิกาให้เราปลุกคนนี้ขึ้นมาเปิดหน้าต่างไหมคะ ช่วยกันคอมเมนต์หน่อย